Hello.
วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมแห่งความยากนะทุกคน มันก็จะไล่ระดับจากง่ายไปยากนะทุกคน นี่ก็จะพี่ก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะทุกคน เอ่อใส่กางเกงอุ้งเท้าที่มีอุ้งเท้าแมวนะทุกคน แล้วก็ใส่เสื้อสีชมพูเนคไทสีดำเสื้อสีขาว ผมสีน้ำตาล แล้วก็มีพระจันทร์ก้อนเมฆกระต่ายตรงหัวพี่นะทุกคน เอ่อก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยทุกคน เราต้องซ้อมก่อนไหม ข้างหลังมัน
โอเค
ข้างหลังพี่มันให้ซ้อมด้วยนะทุกคนไม่น่ามีปัญหา เอ๊ะมันก็กระโดดหยงๆนะ เขาก็ไปฝึกกัน โอเคทุกคน งั้นเราไปฝึกก่อน ตรงนี้ก็จะมีระดับที่เราได้กระโดด นี่คือกระโดดแล้วก็หมุนเข้าไปข้างในนะ โอ้โห ตรงนี้มันผ่านทุกคน เออ ได้อยู่ได้อยู่ อืม ซ้อมมาเนี่ยซ้อม
โอเค
โหยป้าบ โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ แล้วเพื่อนรีบไปจังเลยอ่ะ ไม่รอเราเลย อือหือ ไม่ถึง เฮ้ย reset เลยดีกว่า เอาแค่นั้นแหละ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทางให้เราสไลด์ไปนะ ถ้าเราเดินมันจะจะเร็วขึ้น โอเค มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน สายลำเอียงนะ ทุกๆสิบ stage จะทำให้มันยากขึ้น เกมนี้เป็นเรื่องง่ายตอนในตอนแรกไม่ง่ายในภายหลัง อ่าทุกคนนี่คือคำเตือน
โอเค
นี่คือ trust เพียงแค่เดินไปข้างหน้าเพื่อปีน อันนี้เป็นอะไรที่ดี เป็นการสอนที่ดีนะทุกคน นี่คือบันได มันมีฟิสิกส์ที่แตกต่างกันเล็กน้อย ก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบให้เราปีนได้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็คือขึ้นไป แต่ว่าสีขาวไม่จำเป็นก็ได้นะ อันนี้เขาแค่เอามาเพื่อตกแต่งเพื่อความสวยงามนะทุกคน แล้วก็ปีนไปนะ เฮ้ย ที่ไปแบบนี้เลยนะ โอเค ระวังการ drop drop อะไรทุกคน ก็คือ การ drop อะ มันจะเป็นชั้น เราก็ต้องกระโดดลงไป เนี่ยพี่ชอบจุด save มากเลยทุกคน มันมีบอกด้วยว่า เราต้องไปทางข้างหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา หรือข้างหลัง หรือว่าข้างบน <laughs> ด้านขวามือ
อืม
คุณสามารถหมุนไปรอบๆได้ กระโดดไปรอบๆได้ ก็คือ วิธีกระโดดก็คือให้เราเอาหน้าไปกด shift lock หน้าชิดกำแพง แล้วก็ เอ่อ เอียงตัวนะ เอียงตัวแล้วก็กระโดด อ่า ประมาณนี้นะทุกคน นี่อย่างนี้ก็ได้ค่ะที่เริ่มคล่องแล้วก็กระโดดอย่างนี้ได้เลย ส่วนด้านซ้ายก็ชิดกำแพงหันไปทางห่างเอียงนิดนึงแล้ว แค่กระโดดเข้าไป กระโดดไปนะทุกคนแค่นั้น ความอดทนเป็นกุญแจสำคัญ คืออะไรอะทุกคน สัญญาว่าเกมนี้ยากมาก แต่ถ้าไม่มีคำว่ามอมา ถ้าไม่มีมอม้านะทุกคน ถ้าไม่มีมอม้า ทุกคนเห็นคำว่าอะไร
Hmm?
คือความอดทนเป็นกุญแจสำคัญ แต่มันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะทุกคน มันก็เดินไปง่ายๆ ชิวๆ นี่คือแพลตฟอร์มที่หมุน ก็คืออันเนี้ย ถ้าเรามองไกลๆมันอาจจะไม่ขยับใช่ไหม แต่ถ้าเราวิ่งมาเหยียบจุด save มันจะขยับนะทุกคน ต้องเบรกก่อน อ่า นี่เห็นไหม พอมันเหยียบจุด save ตรงนี้มันก็จะดูนิ่งๆ แต่ว่าถ้าเราไปยืนมันก็จะหมุนๆ จุดเหล่านี้อาจจะทำให้คุณอ่ะ ได้รับความเสียหายนะ ก็คือถ้าเราไปโดนมันก็จะ damage ลดนะ
Oh, yes.
นั่นแหละ ตรงนี้คืออะไรอ่านไม่ออก พายุเหล่านี้ตกลงมาเมื่อคุณเหยียบพวกมัน หากคุณเหยียบหนึ่งครั้ง ให้กระโดดเพื่อหลีกเลี่ยงการล้ม บล็อกนี้มีชื่อว่าบล็อกล้มนะทุกคน ก็คือถ้าเราโดนเนี่ย มันจะตกลงไปนะ มันจะร่วงตกลงไปเลย นี่นะทุกคน นี่อย่างนี้เลยทุกคน ตกเร็วมาก อันนี้เหมือนกัน ประมาณนี้นะทุกคน หรือว่าเราจะเดินแบบนี้ เราจะกระโดดข้ามแบบนี้ก็ได้นะ ถ้ามันบล็อกมันเล็กนิดเดียว เอ้ยไม่ใช่สิ โอ้ย เดินแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน เดินแบบนี้ไม่ได้ ต้องเป็นจังหวะ อ่า อย่างนี้นะทุกคนต้องเป็นจังหวะ แต่ถ้ามันแค่นี้มันก็กระโดดข้ามไปเลยก็ได้ มาดูกันว่า กลสารได้หรือไม่ อันนี้ก็ปีนขึ้นไปนะทุกคน อันนี้ก็เป็นบล็อกปีน ตรงนี้ก็ห้ามโดนนะทุกคน ตรงนี้ก็ตกลงไป ตรงนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแบบนี้ เอ้ย อันนี้ห้ามโดนใช่ไหม โอเคทุกคน อันนี้ห้ามโดน แล้วก็ปีนไปนะทุกคน อันนี้ หลบเลี่ยง หลบหลีก เอ่อ ทำไมมันได้แค่นี้ เพื่อแบบ มันยังไม่ยากเท่าไหร่ไง มันเพิ่ง basic basic อ่าอันนี้ก็กระโดดข้ามไป ง่ายอยู่ ความยากลำบากนี่ง่ายเกินไป อะไรอะโหมดชีวิตหนึ่งโหมด อะไรไม่รู้นะทุกคน อ่า ข้างหลังมันก็จะดูง่าย แต่ตรงนี้มันเริ่มยากแล้วนะทุกคน เราตอนนี้เราอยู่ในโหมดเงียบสงบนะ นี่ความยากลำบากนี้ง่ายเกินไป เราอยู่ใน โหมดเงียบสงบ เอ่อ ก็จะเป็น layer ต่างแบบนี้เลย อ่า ทุกคนก็ ฝึกใช้ shift lock เปิด shift lock ด้วยนะทุกคน ถ้า shift lock อยู่ใกล้นี่พี่ว่าเล่นได้แน่นอน เงียบสงบ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกเอียงๆแบบนี้นะทุกคนก็ หลบไป ตรงนี้ก็บล็อกบันไดนะ ตรงนี้ก็จุด save ปีนขึ้นไป ตรงนี้มีสิ่งให้เราหลบหลีกนะ ตรงนี้ก็เป็นบล็อก speed ตรงนี้ก็ เล็กลงนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น checkpoint ตรงนี้ก็กระโดดขึ้นไปนะ เป็นชั้นเป็นชั้นอะก็บันได บันไดแต่มันจะเป็นบันไดแบบ layer ชั้นนะทุกคน อันนี้มันจะเอียงๆนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปเป็นอุโมงค์ เป็นสะพานขึ้นไปนะทุกคน ตรงนี้ก็กระโดดไป ห้ามโดน อุ้ยเดินจนได้ โอ้ ถึงแล้วมันมี มันมีแสงบอกด้วยว่าเราต้องเดินยังไง ขั้นตอนเหล่านี้ยากกว่าครั้งแรกที่แล้วเล็กน้อย แต่ก็ยังง่ายมากนะ ตอนนี้อยู่ในโหมดความพยายามนะทุกคน นี่ ความพยายาม โอเค กระโดดไปปีนขึ้นไปนะทุกคน กระโดดข้ามไป แล้วก็มีลูกศรชี้ว่าให้เราไปทางนี้ ตรงนี้ก็กระโดดไปนะทุกคน อ่า ตรงนี้ก็ลอดไปนะ มันจะเป็นที่แคบๆ ตรงนี้ก็กระโดดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็กระโดดไป กระโดดไป ตรงนี้ก็ขึ้นไปนะทุกคน ตรงนี้ โอ้ ทุกคน อันนี้บล็อกเลเซอร์นี้มันโดนไม่ได้นะทุกคน
What?
มันเป็นเส้นบางๆ เลเซอร์นะทุกคน ก็คือถ้าเราโดนครั้งหนึ่งแล้วมันจะตายเลย มันไม่เหมือนอันนั้นนะ ใช่ โอ้โห ลืมลืมลืม กดกระโดด ทุกคนอันนี้ก็เป็นบล็อก speed ไปโอเค ตรงนี้ก็จะมีกำแพงขึ้นไว้นะเพื่อไม่ให้เราตก มีลูกศรชี้ว่าเราต้องไปทางนู้น ตรงนี้ก็กระโดดหลบหลีกไปนะทุกคน จุด save โอ้ยตรงนี้เริ่มยากขึ้นแล้วทุกคน ตรงนี้เริ่มยากแล้วบล็อกเลเซอร์กับบล็อกอิฐนะทุกคน อ่ะแต่ก็ยังรอดมาได้ โอเค ตรงนี้ก็ ปีนขึ้นไปแล้วก็โดดเลย เอาใหม่นะทุกคน ก็คือ อ่ะ พอเรากระโดดข้ามมาตรงนี้ กระโดดขึ้นบล็อกตรงนี้ แล้วกระโดด มาตรงนี้นะทุกคน หรือว่าโบกระโดด กระโดดข้ามมาทางนั้นก็ได้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นบล็อกให้เราหลบหลีกแล้วนะทุกคน ไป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 ยังตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะทุกคน อ่า ถึงแล้วทุกคน ขั้นตอนเหล่านั้นไม่ได้แย่มาก แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเพิ่ม ความยากลำบากเล็กน้อย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดง่ายนะทุกคน ง่าย โหมดง่าย นั่นแหละ เออมันก็แบบ เริ่มยากขึ้นแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปนะ กระโดดขึ้นบล็อกตรงนี้ กระโดดมาจุด save ตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้เรากระโดดเอียงข้างนะ นี่คือวงกลม กระโดดไปรอบๆผนัง มันจะมีบอกด้วยนะทุกคน ใช่ มันมีบอกด้วย ดี เกมนี้ดีนะทุกคน ก็เกมฝึกเล่น obby นั่นแหละทุกคน พี่ก็ไม่มั่นใจว่ามันมี wall hop หรือเปล่านะ ว่าพี่ยังเล่นไปไม่ถึงคน เออ ตรงนี้ก็จะเป็น หมุนๆนะ อ่า ตรงนี้ก็กระโดดจุด checkpoint เคล็ดลับกดปุ่มกระโดด อ่าคน ตรงนี้ก็ขึ้นไปนะ กระโดดไปทุกคน ตรงนี้มันก็อยู่ข้างๆ อ่ะ กระโดดขึ้นไป วู้วันนี้บล็อกนี้เสียว โอเค ผ่านไปได้ เอาตก <laughs> เอ้ย ผิดทาง ผิดทางทุกคน อุ้ย ทุกคนลองสังเกตดีๆ ตรงนี้เป็นปากหรือไม่ก็หนวดนะทุกคน ตรงนี้เป็นแก้มหรือว่าโหนกเขา
อื
ส่วนตรง
ม
เลเซอร์สีแดงนี่เป็นตาเขานะทุกคน โอ้ เกมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมงกุฎ
Oh my god.
เกมนี้ทำดีนะทุกคน <laughs> โอเค กระโดดขึ้นไปนะ กระโดดปีนขึ้นไป ตรงนี้ก็ห้ามโดนนะทุกคน ตรงนี้ก็ ไปข้างๆนะ โอเค ตรงนี้ก็กระโดดไปเร็วๆนะทุกคน ต้องกระโดด ต้องรีบกระโดด ตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปนะเฉียงๆอ่า บอกให้เราห้ามโดน ตรงนี้ก็มีเลเซอร์ปิดท้ายด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็กระโดดข้างไป ตรงนี้ก็กระโดดไปห้ามโดนนะทุกคน ห้ามโดน เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว โอเค อุ๊ย อันนี้ อันนี้บล็อก speed บล็อก speed ปึ๊บ นี่คือจุดสิ้นสุดของขั้นตอนง่าย มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไป และนี่ก็คือมันบอกแล้วนะ มันบอกหรือว่ามันอะไร มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไป แสดงว่า ผู้พัฒนาที่สร้างเกมเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่เล่น obby เก่งเอามากๆเลยนะทุกคนเขาเลยมาสร้างเกมนี้ ก็สร้าง obby สวยมากๆเลย
Good.
อืมชื่นชม โดดไปอันนี้ห้ามโดนนะทุกคน ฉันเดาว่าคุณไม่ใช่มือใหม่แต่จากนี้ไปตอนนั้นไม่ง่ายที่จะเอาชนะ
โอเค
อันนี้มันบอกนะทุกคน อันนี้ระดับกลางนะทุกคนสีเหลืองแบบนี้ระดับกลางชัวร์ คนมันก็จะมียากยากท้าทายความตั้งใจไร้ทิฏฐิ แล้วก็บ้าสุดขั้วน่ากลัวแล้วก็ อะไรไม่รู้อ่านไม่ได้มันเล็กไป โอเคนะทุกคน เราอยู่ระดับกลาง ว่าพี่จะไปให้ถึง สีแดงแล้วกันนะก็คือยาก มันมียากสองอันอะ
Okay.
งงเลย แต่ว่าต้องไปให้ถึงสีแดงนะ ใช่นะทุกคนต้องไปให้ถึงสีแดง คุณอยู่นี่อันนี้ดีเลย ทำไมไม่ไป <laughs> ตอนนี้ก็กำลังพิจารณานะโอเค ไปเลยทุกคนตรงนี้ก็มันเริ่มยากแล้วพี่ก็อธิบายไม่ทัน <laughs> เพราะว่าเราต้องรีบไปแล้วนะคุณ เพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไป เคล็ดลับทำแว็บ รอ ด้านข้างด้วยการปิดเปิดใช้งานชิปล็อกนี่เป็นวิธีที่ถูกต้องในการห่อหุ้มกำแพง นี่นะทุกคนคนปกติไม่กด shift lock เขาก็จะ อย่างนี้นะเขาก็ไม่รู้ว่า shift lock คืออะไรอันนี้คนส่วนน้อยนะ คนส่วนมากก็จะกดใช้ shift lock กัน เขาก็จะกระโดดแบบนี้อ่ะ ถ้ามันเป็นบล็อกที่มันแบบ ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็กระโดดข้ามไปได้นะแต่ถ้ากด shift lock อ่ะมันจะช่วยให้คุณอ่ะ ไปได้ง่ายขึ้นนะทุกคน อ่า ตรงนี้ก็กระโดดไปตรงนี้ต้องหลบด้วยนะทุกคนไม่ไม่ใช่ว่ายืนเฉยๆนะอันนี้ก็เคยผ่านไปไม่ได้ ดูขั้นตอน ขั้นตอนอะไรไม่รู้ไม่อ่านนะทุกคน <laughs> ผู้เล่นอ่านอยู่แหละ ตรงนี้ปีนขึ้นไปนะ โอเคตรงนี้ก็ต้องรีบกระโดดนะทุกคนโอเค กระโดดข้างๆนะกระโดดมาตรงนี้นะกระโดดมาตรงนี้แล้วก็กระโดดปีนขึ้นไป กระโดดข้างๆกระโดดมาตรงนี้กระโดดขึ้นตรงนี้กระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดมาตรงนี้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกนะทุกคน ขนาดเคยผ่านด่านนี้แล้วนะแต่ยังจำไม่ได้นะทุกคนเกือบกระโดดไปตรงนั้นแล้ว นี่ก็ปีนขึ้นไปชิวๆตรงนี้ยากขึ้นแล้ว เราต้องห้ามโดนเด็ดขาดเฮ้ยเออต้องกระโดดมาตรงนี้นะทุกคน เอ๊ด้านขวามันต้องถนัดสำหรับคนด้านขวาด้านซ้ายก็ถนัดกับคนด้านซ้าย โอเคนะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> ก็เล่น obby ไง ชิวๆนะทุกคน ชิวๆเลยใช่ไหม ชิวๆชิวๆอันนี้กระโดดลงไปนะทุกคน เออไม่ใช่ <laughs> เกือบกระโดดลงไปแล้ว เอ๊ ตรงนี้กระโดดข้างๆนะ แล้วก็กระโดดเอียงไป ตรงนี้ก็กระโดด ไม่ต้องกระโดด เดินไปเลย ตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปนะทุกคน ตรงนี้ก็กระโดดข้างๆ กระโดดมาตรงนี้ต่อนะทุกคน ตรงนี้ก็กระโดดไปตรงนี้ อ่านะชูชู ตรงนี้ก็เป็นบล็อกให้เรากระโดด ไปตรงนี้แล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้ แล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ต่อนะทุกคน อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีการขั้นสุดท้าย คุณเริ่มเข้าใจเรื่องนี้แล้ว มันบอกว่าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ เออ นี่อันนี้ง่ายง่าย อ่ะ เฮ้ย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  ปีนไปนะทุกคน อ่า นี่ไงตกอีกอ่ะ ซ้ำซ้ำซ้ำ เฮ้ยปึ๊บอืม กระโดดไป ปึ๊บ เฮ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้ หวาดเสียวนะ เกมนี้มันจะเป็นเกมคนจะหวาดเสียว จากที่ทุกคนชอบเครื่องเล่นที่มันหวาดเสียวและไม่กลัว ทุกคนมาเล่น obby อันนี้ มันจะทำให้ทุกคนเสียว เสียวเสียว เกม obby ที่เสียวๆนะทุกคน นี่คือที่ที่ผู้เล่นทั่วไป หยุดใน obby นี้ มันจะค่อนข้างยุ่งยากจากนี้ไป คุณสามารถทำมันได้
Oh my god.
อ่ะ ระดับยากแบบสีส้มนะทุกคน แล้วก็ไปกระโดดไปต่อเลยทุกคน กระโดดมาตรงนี้ต่อนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ กระโดดข้างๆ กระโดดมาหมดรอบรอบรอบ โดดขึ้นไป กระโดดปีนขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็ เฮ้ย ห้ามโดด ห้ามกระโดดทุกคน ห้ามกระโดด เออ อย่างนี้ นี่ไปได้ อันนี้ก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ย กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน กระโดดข้างๆ กระโดดเอียงหน่อย กระโดดขึ้นมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ด้วย ใคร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  ต้องอยากกระโดดลงไปนะทุกคน กระโดดลงไปนี่ ผิดเลย ชีวิตเปลี่ยน ต้องกระโดดมาทางนี้ อ่า ตรงนี้ก็ปีนไปเลยนะทุกคน ปัง ปึ๊บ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 โอ้โอ้ตก เฮ้ย
Oh my god!
อ๋ออยู่ด่านนี้ เอ้ทุกคนอะไรอ่ะ การใช้ชิปล็อกคุณสามารถปีนขึ้นไปข้างทัส ของบันได เริ่มเคลื่อนไหวด้านข้างโดย เคลื่อนข้างหน้าและไปทางขวาหรือทางซ้ายอยู่กับผนัง ก็คือให้เรากดชิปล็อกนะทุกคน แล้วก็กดกระโดด กดเดินด้วยอ่ะ อย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะบอกนะทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้ก็ข้ามไปเลยก็ได้อ่ะ อ่ะก็คือให้เรากระโดดนะ กดชิปล็อกด้วยนะทุกคน แล้วก็สลูทไปนะทุกคนสลูทไปสไลด์ไปนะตรงนี้คือ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสลูทสลูทไป สไลด์ไปนะอย่างนี้นะทุกคนอย่างนี้ ตรงนี้ก็กระโดดมาตรงนี้นะโอเค นี้มันจะต้องใช้ความแม่นยำมันเป็นเทคเดียวกันนะแต่ว่ามันจะ มีความแม่นยำมากขึ้นอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าโอเคอุ้ยอุ้ยบล็อกนี้ห้ามโดนไอ้บล็อกนี้ห้ามโดนอุ้ยเกือบโดนแล้วทุกคนหรือว่ามันโดนได้อ๋อมันเดินได้มันโดนได้ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบเราไม่หลับ โอ้โหเกือบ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 โอ้โอ้ เสียวมากเลยทุกคนเกมนี้เกมสีเสียว โอเคอ๋อ ตก ใช่ไหม ตก โอเค ตรงนี้ก็ปีนมาตรงนี้อ้อลืมดูเลยมันมีให้เราปีนข้างๆอ่ะเอาใหม่โอ้ตกอีกแล้วทุกคน ครั้งที่เราเล่นมันจะเป็นหนึ่งนาทีห้านาทีสิบด่านนี้เท่ากับห้านาทีใช่ไหมเนี่ยทุกคน หรือไม่ก็ถ้าทุกคน เล่นออบบี้ไม่ค่อยเก่งก็พูดไม่ถูก ตรงนี้มันก็จะเป็นบล็อกลาวาบล็อกอิฐนะทุกคนก็คือ ถ้าเราโดนเลือดลดนิดหน่อย กระโดดมาเหยียบตรงนี้ก็ได้นะ อ่าแล้วก็กระโดดข้างๆนะทุกคนกระโดดมาตรงนี้กระโดดมาตรงนี้ อืมเฮ้ยห้ามโดนห้ามโดนโอ้โหตรงนี้เป็นเป็นทางเบี้ยวบิเบี้ยวบิเบี้ยว ตรงนี้ก็กระโดดเอ้ยมาตรงนี้กดปุ่มมันนะกระโดดไปข้างๆเด้อ มีบอกด้วยทุกคนว่ามันต้องกระโดดไปข้างๆเด้อ ปีน กระโดด เฮ้ยถึงแล้วเอ้ยตกโอเคดีนะที่มีจุดเซฟไปอยู่ ทางนี้นะทุกคนกระโดดตรงนี้โอ้อีกนิดนึงปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้ ยังไงทุกคนเออได้อยู่ ตรงนี้บล็อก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  อย่างนี้โอเคกระโดดข้างๆนะเมื่อกี้คนเมื่อกี้ตก กระโดดตรงที่นีออนตรงนีออนอ๋อนี่ อย่างนี้นี่เองคนอันนี้ก็ เหมือนเดิมสลูดไปนะ โอ้ยอย่าตกอะ เกือบตกแล้วไม่ล่ะทุกคนเมื่อกี้ กระโดดข้างๆหน่อยกระโดดมาตรงนี้นะ เฮ้ยเกือบตกแล้วทุกคน โอ้โห กระโดดตรงนี้ออนเหมือนเดิมนะทุกคน ไปไหนต่อ
Oh my god.
อ่ะ กระโดดตั้งนานนะทุกคนโอ้โห ยากเลยทีนี้ ลำบาก <laughs> กระโดดนี้นะทุกคน กระโดดนี้ตรงต่อตรงนี้ไปตรงนู้นดอตรงนู้นดอกระโดดตรงนี้ออน เอ่อกระโดดตรงไหนอ่ะไม่ถึงหรอทุกคน เออ น่าจะถึงอยู่อ๋อนี่ไงถึงอยู่เสียวอยู่นะทุกคนเกมนี้ ไป speed ไง save อยู่ใช่ไหมทุกคนน่าจะ save อยู่ อันนี้กระโดดข้างๆ กระโดดปีนขึ้นไป แล้วก็มาตรงนี้นะมีทางกั้นอยู่ โอ้ อย่า อย่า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  ตกนะทุกคนไปไหมไปไหม เออ มาทางนี้ ตกคนตกบ่อย แล้ว เฮ้ย เกินไปไหม ยากเกินไปมุ้ย ไป ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนโอ้ เกือบแล้วไม่โดนทุกคน
Nice.
ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นเรื่องยากคุณไม่สามารถกระโดดผ่านไปได้ ใช่ไหม
Okay.
คุณก็อย่าเพิ่งท้อใจ เฮ้ยทุกคนพี่ชอบด่านนี้สุดๆดีนะ กระโดดข้างๆมาอย่างนี้เลย ตอนนี้ ก็น่าจะใกล้ถึงสีแดงแล้วมั้ง กดตรงนี้อ๋อ มันบล็อกหนักนะ ใช่ไหมตรงนี้ปีนขึ้นไป ตรงนี้กระโดดข้างๆนะทุกคนหุ้ยถึงสีแดงแล้ว ถึงสีแดงแล้วทุกคน คุณดีกว่าค่าเฉลี่ยอย่างว่องไว ขั้นตอนเหล่านี้เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับส่วนใหญ่นะทุกคน ส่วนน้อยสิ เฮ้ยพูดแบบนี้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ ตอนนี้เราก็ถึงระดับยากแล้วโอเค จะจบคลิปแล้วแหละคน ก็ไปต่อกัน อี พี หน้านะทุกคน พี่อยากรู้มากเลยโหมดชีวิตหนึ่งโหมดนี่คืออะไร ต้องไปเริ่มใหม่ใช่ไหม พี่ไม่อยากเริ่มใหม่ทุกคน
Nope.
ปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปต่อกัน อี พี สองนะ เย้ บุย